สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่พระธาตุยาคูอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมมาในวันหยุดวันมาฆบูชาครับทำให้ที่เนี่ยมีคนเยอะมากๆ แล้วรถก็ติดมากเลยครับผม ปกติแล้วเนี่ยที่นี่จะไม่รถติดแล้วก็เงียบนะครับผม ก็ในคลิปนี้นะครับเสียงอาจจะแตกบ้างนะครับ เพราะว่าข้างในงานเนี่ยเขาใช้ลำโพงเสียงดังมากนะครับ แล้วผมก็ต้องพูดเสียงดัง แล้วมันก็ต้องพูดใส่ไมค์ตรงนี้นะครับ มันอาจจะเสียงแตกนิดนึงก็ขออภัยด้วยนะครับ เพื่อนๆครับเหมือนมันจะมีป้อมปราการตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปป้อมปราการกันครับ โอเคครับเพื่อนๆเราก็ขึ้นมาถึงป้อมปราการแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชมวิวตรงนี้เลยครับผม โอเคครับเพื่อนๆตรงนี้ก็เป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่นะครับ ใครที่มาที่นี่แล้วไม่มาตรงนี้ถือว่ามาพลาดนะครับ ทะเลตุงครับผมสวยมากเลย เดี๋ยวไปดูบรรยากาศเลยครับ วันนี้นะครับผมก็มากับเพื่อนทั้งหมดสามคนนะครับ จะหลบไปไหนครับ เดี๋ยวนี้ไอจีให้ครับผม ส่วนคนนี้ก็คนดังนักร้องคนดังครับผม
ทำไมมันมีแต่คนหลบกล้องวะ
มีแต่คนหลบกล้องครับผม โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็เริ่มหิวแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปหาอะไรเข้าท้องกันนะครับผม
ไอ้เด้อ ดำมากมึง
มาฆปูรมี
ครับเพื่อนๆก็ตอนนี้เราก็จะกลับบ้านแล้วนะครับ
งานมาฆบูชาไปแล้ว
เพราะมันเย็นแล้วเนาะ
ช่วงเวลานะครับอัน
ในคลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้พูดมากนะครับ
เป็นการจัดงานบุญครั้งยิ่งใหญ่
ก็แค่จะมา พาชม
หนึ่งปีสองครั้งครับ
บรรยากาศในงานเฉยๆนะครับผม
ครั้งหนึ่งก็จะจัดขึ้นอีกในช่วงวันสำคัญวันศาสนาของบ้านเราวันไหนเนาะท่านอาจารย์ดร
หนีกล้องทำไมครับ
นางรำเรามีแต่สวย
สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย